สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ หลายท่านนะครับก็คงจะมีเครื่องซักผ้าฝาหน้าหรือฝาบนนะครับ แต่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าผงซักฟอกยี่ห้อไหนนะครับที่จะสามารถขจัดคราบได้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ลองมาหลากหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆ หรือไม่ดังนะครับ ก็ไม่มีแบรนด์ไหนสู้ยี่ห้อนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นผงซักฟอกเปานะครับ สีนี้แล้วก็สูตรนี้กลิ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับเครื่องซักผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาบนฝาหน้านะครับ ขจัดคราบสกปรกได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบเปื้อนคราบไคลต่างๆนะครับทำได้ดีนะครับ ยี่ห้ออื่นสู้ไม่ได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ลองใช้มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นประจำนะครับ จึงอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆลองใช้ดูนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องซักผ้านะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ถ้าไม่ดีจริงก็ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งมาเชื่อผมนะครับ ก็ขอให้ซื้อมาลองดูนะครับ ว่าจะเป็นเหมือนที่ผมพูดหรือไม่นะครับสำหรับคลิปวันนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ